ぱりここは。
いやダメだ。
主人公が時を止める能力に目覚めた。
登場人物におかしな能力突然付け加え
หลังนี้ต้องนาครบตับเทนซีแท็ซึ่งผมก็ตอนนั้นเล่นเทสรอบสั้นๆต่อดัน แล้วก็เอาจริงแล้วผมก็ตอนนั้นรอนเสียงอยู่เพราะว่าอันตอนที่เคยอันทำนั้นนั่นต่อดู เฮ้ยไม่เวิร์อีกแล้วเหรอ หนูรอนยายสักอย่างนี่แหละลองดูแล้วกัน แล้วถ้าร้อนไม่เวิร์ถ้อยตัดมันเต็นแดดอะไรต้องได้รู้นะคอยนาทีทีแล้วกัน นะรีบทำเพจโลดสั้นๆเลยดิตา นี่คือคนเลื่อนแทนที่อะไรในทันนี้นะ ดินจาให้มีเทคนิคพิเศษย่อเข้าใจตอนตาตาลจัดตัวด้วยเทคนิคพิเศษหลากหลายเพื่อขโมยข้อมูลที่เขาต้นตาล เฮ้ยและนายดินจาเทคนิคพิเศษตียานตันแน่เนี่ยฮะ อ๋อเรื่องนี้เหรอเรื่องนี้ต้องดูตามสาตานสิ ต่อแต่ละนายยังไม่ที่เอาไรสินะเนี่ย ไม่เป็นไรนะถ้าเห็นคนเลื่อนแดดติดตายแล้วหมดแล้ว เลื่อนราวดำเนินต่อแต่ได้ยังไงตันล่ะ เอาอีกแล้วนะหากนั้นในรานคนเรื่องอะไรอ่ะ เถียนในเถียนมา เละให้เรื่อยอีกนะสิ ตะ ฉันนี้ทีแต่ของตัวเองน่ะเรื่องเนี้ยทุนอยู่ตาเล่าเรื่องเนี่ย ตาให้ถูกจำตัดด้วยคนเลื่อนได้ยังไงตันน่ะ ความที่เนี่ย ดูไร้ความรับผิดชอบตัวแต่แล้วนะ นายนี่นั่น พวกเธอเถียงกันอยู่เหรอเห็นอะไรเล่าแล้วนะ อ๋อเธอนี่เองน่ะ ฉันจะที่คนเลื่อนนิยาย ที่ดินจาเล่นนึนอยู่น่ะ แต่เจ้าเนี่ยรู้สึกว่าคนจ้างความที่ของฉันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ฉันไม่ที่ว่าความที่ของนายนี่ดีสักหน่อยฉันหมายความว่า นายต้นยึดมั่นและตั้งท่าคนเริ่มกำหนดตอนที่จะเริ่มเถียน ไม่ได้สิ ฉันจะได้เถียงคนจ้าได้ตอนเด็ดขาด ห้ามลานคนเรื่องได้ตอนที่เนื้อเรื่องแบบนั้นน่ะแถนทื่อเตือนไปแล้วนะ เนื้อเรื่องคือสิ่งสำคัญที่สุดในนิยาย พุทธอย่างนิยายต้องรับรองเนื้อเรื่องคนเรื่องเองต้องด้วย นายนี่นั่น ฉัน พูดนายนี่ต้องเห็นได้แล้วแหละ พูดนายหยุดตัน ช่างเถอะ ยังไงนายต้องคงไม่เชื่อ ไม่ล่ะนายพูดยังไงฉันนี่รันเตียนหลัดตามเจ้าขนงาน จ้างจากของเราของฉันแล้วนะ จริงๆเลยนะด้านเดินทานหนุนเป็นแดดนี้แล้ว เธอช่วยฉันตัดสินใจอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันจะตัดสินยังไงอ่ะ ฉันจะอ่านนิยายตอนนี้นั่นเหรอ ตอนให้ตอนสั้นที่แต่ผู้คุยเตี่ยวคนสร้างความคิด ล่าสุดของเขานะ ลองที่ดูละดินจาท้อเถียวอะไรอ่ะ ควรจะได้ออกมายังไง ตามวิจารณญาณของเธอนะ แต่นี้เจ้านั่นแต่เห็นผลที่ตามมาหอนตาเริ่มเถียนเนื้อเรื่อง โดนนี่เถียนคนเรื่องอะไรให้ดีแล้วละ ฮะ แดดหน้าดีเหนือนตันน่ะนักเดินทางลดตัวเธอนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องเธอสัน เธอทำตามเธอคิดเอาไว้เลยนะ ถ้านานๆเท่าฉันอีกแล้ว และเจ้านั่นดูซะ ตาที่เลื่อนเล่าในโหดนัดด้วยคนเลื่อนดันสนุกแค่ไหนอ่ะ นายนี่นั่น ฉัน ตามแต่นิยาย แต่เรื่องยุ่งยากจริงๆเลยอ่ะ นักคนเราเล่าเลยดีตาไหมนักเดินทาง เนื้อเรื่องที่อยากเห็นคือดินจาแอบเข้าใจต้นตาตาลจดตัวทีนันทัน เพื่อเตียที่จาขโมยข้อมูลสำคัญนะ ฮ่าฮ่าด้านเดินทางเธอเขาดินจาอย่างตอนเนี้ย ดินจาคนเนี้ยเตรียมตาทุกอย่าง และแอบเข้าใจต้นตาตาอย่างเงียบๆ นี่ฉันต้องแสดงด้วยเนี่ยงานห้าวแล้วตอนเนี้ย โอ้โหเข้าดันเจี้ยนเลยนี่รู้ เส้นสีแดงนี่อะไรเนี่ย ออเทนแน่นนาแดนนี้ เข้าตายต้องตาลดินจาเต็นตาโลหน้าตาแหอะไรแน่นอนเขาพูดเร็วเต็นใจอ่ะ แต่นี่ตาเขาสอบเสียเลยแต่เพราะผมต้องตาทดสอบฉาดต่อสู้เราเนียนหาฉาดต่อสู้เวลาผมโพสทีเลยอย่าอันที่ทำล่าสุดนี้ตอนนี้หายแล้ว แต่ผมต้องเคยตับเสียงตอนนั้นนานก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เลยเราเลยตับเสียงตัวแน่แดดดูว่านั้น อ้าว ดินจาข้อศัตรูซ่อนข้างหน้าเขาทอนนายแห่นนายศัตรูรู้ตัวน่ะ ทำนันยายรีบหายได้ไหนเนี่ย พวกเขาอยู่ที่ไหนแน่เนี่ยแล้วแต่ไทยอ่ะ ตับตาจะเข้าเต็นไทยต่อท่านคนตายพูดไม่ได้
僕をたたえよ。見せてちょうだい。
เอาในเอ็ดเลย
手加減なしだぜ。
อะไรเห็นสายเราสมน้ำใจ โดนแล้วเต้ พระเจ้าอะไรเนี่ย แถมฉีดยามาหาส่งของฉันอ้อยไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ นั่นบ้าอะไรเนี่ย ตอนที่ต้องออมมือนี่นะแต่ชาติเถอะอย่าออมมือดีตาเดี๋ยวนั้นเสียดาเตือน ออยที่ของฉันน้อยห้อมหน่อยตอนนี้เดี๋ยวฉันตาย นั้นพอเล่าเล่น หลบหลีกนี่ได้แล้วช้าสุดโตในทานเลยอย่างหนึ่ง เล่าหน่อยกันอีกห้องหนึ่งหนุนติดสนิทดินจาโรดีดันทีตระดาที่ต่อตานั้นอาจจะทำนันยายนั่นอ่านนั้นนั่นที่ตายอ่ะอ่านไม่ได้แล้วโอ้ยขาดล้อ ดีนี่ได้ตาหัวหำเข้าหนึ่งดินจามืออาชีพโรตาล่ะ เปลี่ยนดีเรื่อยเลยตอนนี้ เราตอนที่เราจะเล่นเกมอะไรดี เราต้องสำรวจรอบๆตอนแต่หน้าโคศัตรูนายแล้วตอนนี้ เอาไปตายลอยลูกตนมหัศจรรย์หอนชั้น ถ้าไหนตายสอนน้ำระเบิด ให้ได้เห็นสายน้ำ แต่ในตามแต่เรื่องของฉันสนุกแค่ไหนอ่ะ ตัดใจรอตัน โอ้ยอะไรเนี่ยอ้อ
力を抜いて。
เอาแถมทียาต่อยตายตอนนี้โอ้โหต่อยเยอะมากเลย นี่ในเต๋อเนี่ย อ้าวทีนี้เราไปไหนแล้วเราอยู่ที่ไหน อ๋ออะไรตัวข้างล่างนี่เหรอ แต่ได้ตอนเนี้ย อ๋ออยู่ตรงนั้น เอาเราตอนนี้โหไปใน ตอนนี้นักเดินทางของเราในสามารถไปหาจดหมายของเขาได้ หาได้จริงๆนะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย เราต้องหาฮานไปที่นั่น ห้อมเทสตอนดันชิ้นในเต็มเหนียวไปแล้ว ตัวเข้าที่ของผมตอนนี้หลายแดดแต่คนใช้ได้นี่ดีตัวแน่ๆเลย แล้วจะใจยังไงเนี่ย อ้าวดินจาใจยังไงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะนี่เราไปไหนนี่ได้อ่ะโฮเลอร์ทำอะไรต่อเนี่ย ฮานไปหาฮันล่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ให้เราฮัลโหลไปตรงนี้จริงเหรอ
やるか。それ。
ฮะเฮ้ย ดินจาสันติห้อนในทานหน้าตาล หาติดต่อตอนนี้คนจ้ามตอนนี้ เอาที่นั่นที่นาเล่าตอนนี้เหรอ เอาไปในต่อเนี่ยเอ้ยติดฉากนี้เหรอไม่นะเฮดโลนี้เราจะจบที่ตรงนี้ได้นะ เอาไปไหนเนี่ยเฮ้ย ไปในตอนนี้ต้องสนใจเหรอ ไม่ใช่เอ้าเฮ้ยไปไหนวะเดี๋ยวเฮดโลนี้เราติดเหรอ เฮ้ยแต่นี้ได้ ตรงนี้เหรอแต่นี้ได้วะ ตายยังไงเนี่ยเดี๋ยวทำไมเราเฮ้ยเราติดถาดนี้เหรอ เดี๋ยวหาทางไปนี่ได้ตอนนี้ อ๋อต้องทำแบบนี้ต่อเหรออะไรเนี่ย อ๋อตอนใจอยู่ตอนนี้นี่เองนี่น่าหาได้เจอสักที ที่สมบัตินาดนายแต่ดินจาได้หาขยื่นดินจาคนนี้เนื้อชีพนาดเลย โอ้ยสมบัตินาดนายเลยเนี่ยที่สมบัติจริงเลยนะทำตามคนของฉันพอแล้วไม่ได้ถ้าอย่าเจ็บตอนเนี้ยนั่นมีอะไรนะโถ่เจ็บอะไรเนี่ยฮะนั่นนี่เฮจะอ่านเลย ทำเพื่ออะไร โอ้ยผิดในเรื่องของฉันแล้วตอนเนี้ย จากที่ข้อมูลชิ้นนั้นอยู่ดินจาตัดสินใจดูข้อมูลตรงชิ้นนั้น เนี่ยแน่เนี่ยติดฉาดนานนะต้นไม้ต่อมานั้นดินจาตาทำสำรวจอย่างละเอียดยิบ แล้วข้อมูลเสร็จแล้วละท้อต่อรายงานตัวได้แล้ว นี่เห็นนี่เฮดเลยอ่ะ ฉันยังได้คิดอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยดินจาใช้ใส่ต่อข้อมูลอะไรเขาออกจากที่นี่แล้วเฮ้ยไปไหนอ่ะ นี่คนท้าสู้ฉันเนี่ยฉันเลยขอสู้ต่อแล้วกันเดี๋ยวไปไหนอ่ะเดี๋ยวในเรื่องของฉันเราไม่คนจะอย่างนี้เลยและไอ้สามตัวนี่นาสัตว์ไหนกันแน่เนี่ย เขาดูบอลหาเล่นฉันอยู่ตอนเนี้ย ร้านเห็น สอนสโน ของฉันอาหารสอนสโนหอนใจน่ะ พลังหมัดใจแล้วเห็นสายลมเดี๋ยวตอนนั้นเดินทานอย่าทำเรื่องอันสุดยอดของฉันนี่ตามเปลี่ยนแต่นั้นสิ เย้ เดี๋ยวจะทำอย่างนี้ได้ยังไง แถมที่จานรหัสตะจัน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  นี่เราจบฮาร์ดติดแล้วอย่าเล่นท้ายเฮเนเจนี่แหละในเรื่องถอนเดอะเรนเจอร์ ตูมสเดย์นั่นไม่ใช่คนละเรื่อง ไม่ทำหนังนานแล้ว
僕を落ち着く
เอาไปลอยต่อเลยว้ายโดนเล่นนานเลย
歌え、僕の名のもとに。
โอ้ยคุณแต่ในไทยแน่เนี่ย
消えるんだ。
เราแค่ แอบตินชาเถียวเท่านั้นเองแอบติน อะไรเห็นสายน้ำ น้องเข้าใจผิดแล้วดินไอ้ดอนจินตาเขาคนไปแล้วจีนไทยเต่าเนี่ยฮะ แล้วคุณดินจาโผล่จากไหนอ่ะ แล้วนักเดินทางไปช่องวัดเพื่อจบในเรื่องของฉันได้แล้ว แต่จะได้เจ้าจีจริงเลย ฉันมนฉันจะเล่าเรื่องจะแน่เนี่ย เอาละเนื้อเรื่องจบแล้วข้านี้ดิตาทีนี้แอบนอกเรื่องทำไมเนี่ย ฉันไม่เคยเหนื่อยเห็นฉันนี่มาตอนเลยอ่ะ เรื่องราวซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอ นี่คือตาที่นายในตำรวจโคนเรื่องได้ล่วงหน้า ในตามโหโคนเรื่องอะไรองค์ตอบข้อหนในเรื่องชนตะยุ่นเยอะเลยหมดแล้ว จ้าตาแต่เนี่ยนายควบคุมเนื้อเรื่องไม่ได้เลย ในด้านคงจะเถียงเนื้อเรื่องอะไรเรื่องราวต้องจบลงแต่พื้นตานแดดนี้แหละ อ๋อ ฉันไม่มีแรงจะเถียงละตาเดินทางขอบคุณนายนะช่วยตัดสินใจให้อ่ะ ฉันคิดว่า ฉันได้อะไรนานมากมายละแต่ตามตัดสินใจทันเนี่ย ช่วยรับของตอบแทนทำความขอบคุณพวกนี้ไปด้วยนะ เดี๋ยวฉันตัดสินเขียนนิยายต่อละ ขอเฮ้ยขอละคนเลื่อนในเรื่อง เรื่องไหนจะสำคัญตัดตานั้นแน่นะ อย่างน้อยในตอนจบที่ดีนะ ตอนนี้ตามคุยกับเขาเนี่ยธรรมดาแล้วอันนี้เราดอนนานเกิน นั่นเนี่ยหน้านายแล้วเดี๋ยวดูต่อหน้าเป็นสิ่งที่ตัดสินใจได้เปล่า นั้นเรื่องที่ไรหน้านายครับต่อไตเลยนะครับ
ゆら
โอ้ไม่อย่าเอาซองน้ำใจ
もうやめた方がいい。
อะไรจะขนาดนั้น
やっぱりここは。